คาถารวยก็บอกอยู่แล้ว เห็นบ่ ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด อดทน ไม่คบคนพาล แล้วก็ไม่เป็นพาลเสียเอง เห็นไหม ขยันซอกแซกหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่อยู่บ่เซา ก็มีความซื่อสัตย์ต่อทุกๆ คนเลย เนี่ย ซื่อสัตย์ ประหยัด หาได้เท่าใดก็แบ่งไว้ กินไว้ บ่แม่นว่า อันนี้กูว่าจะซื้อเบียร์ ว่าจะซื้อเหล้า ว่าจะซื้อกับแกล้ม บ่แม่นแนวนั้น เอาเฉพาะสิ่งจำเป็นสำคัญในการเลี้ยงชีพแหม ปัจจัยสี่เครื่องอาศัยของชีพแหม เนี่ย เฮ็ดจั่งซี้แหม แปลว่าได้เงินมาหลายๆ สิไปซื้อเครื่องประดับประดามาจั่งซี้นะ แม่นบ่ล่ะ เอิ้นว่าประหยัด เอาเฉพาะสำคัญจำเป็น ไปซื้อทองมาให้มันฆ่าเจ้าของบ่ จั่งซี้ก็มีเด้ เอาทองมาใส่เส้นบักใหญ่ๆ เขาฆ่าเอาซ้ำก็มี ใส่ในแขนเขาตัดเอาซ้ำก็มี นั่นแล้วอวดอ้าง เห็นบ่ล่ะ นั่นน่ะมันบ่แม่นของจำเป็น ขยันซื่อสัตย์ ประหยัด อดทนต่อคำเว้าคำด่า บัดนี้คำเว้าอดทนนั่นน่ะ อดทนต่อคำเสียดสีเสียดแทงต่างๆ คำเว้าคำจาคำด่าคำย้องก็ให้อดคือกันเด้ เพราะว่าคำสรรเสริญกับคำนินทามันเป็นสิ่งเดียวกันเด้ ผู้ใดเอาแต่คำสรรเสริญ นินทาบ่เอา มันก็ถ้าจอบถ้าสูนโลด แต่คนบ่ย้องกู นั่นแหละ จั่งซี้ ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน อย่าคบคนพาล คนพาลมันสิแนะนำไปแต่ทางบ่ดีดอก แม่นสิเว้าเรื่องคนดีก็ซ่างคนพาล มันสิยกเหตุผลอื่นๆ มาหักล้างความดีของผู้อื่นเด้อ เนี่ย นิสัยของคนพาล สันดานของคนเลวเป็นจั่งซั้น บ่ต่างจากหมาเด้ หมานี่บ่ฮู้จักว่าคนดีหรือคนเลว ขนาดพระพุทธเจ้าย่างไปจั่งซี้ หมาก็เห่าเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ พระพุทธเจ้า พระสงฆ์ หรือคนดี มันบ่รู้ มันเห่าตลอด นั่นแหละ มันสิหยิบยกอ้าง มาหักล้างความดีของผู้อื่น สังเกตนิสัยสันดานคนพาลโลดเป็นจั่งซั้น บัดนี้เจ้าของเป็นพาลเสียเองมันจะยากอยู่เด้เนาะ พาลเสียเอง เข้าใจว่าถ้าเจ้าของถูก เข้าใจว่าถ้าเจ้าของทำถูกแล้ว พูดถูกแล้ว ดีแล้ว นี่เป็นพาลเสียเอง <coughs> จึงบอกว่าขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน อย่าคบคนพาล แล้วก็อย่าเป็นพาลเสียเอง อันนี้แหละ คาถาแปลว่าคำสอนเด้ บ่แม่นแนวป้องกัน เข้าใจว่าป้องกันต้องกระทำด้วยตนเองต่างหากเด้ หนึ่งบาทพระคาถานี่ หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมะคำสอนเด้อ บ่แม่นว่ามาสิให้เพิ่นมาเป่าให้หนังเหนียวเด้ บ่มี